ส่วนผสมค่อนข้างจะมีเยอะนะครับ เดี๋ยวเชฟชาติจะขึ้นสูตรไว้ให้ท้ายคลิปนำส่วนผสมต่างๆมาปั่นรวมกัน รากผักชี กระเทียมใช้เป็นกระเทียมไทยหรือกระเทียมจีนก็ได้นะครับ พริกชี้ฟ้าแดง พริกขี้หนูจินดาแดง น้ำมันหอยหรือว่าซอสหอยนางรมนี่นะครับ น้ำตาลทราย ตามด้วยซอสมะเขือเทศยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ น้ำกระเทียมดองใส่หัวด้วยก็ได้ไม่ผิดสูตรครับ ซอสพริก ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นผงชูรส ไม่ทานไม่ต้องใส่นะฮะ แล้วก็จะเป็นน้ำเปล่า ตบท้ายเลยนะครับพอได้แล้วเราก็ มาปั่นกันเลย ให้มีความละเอียดนิดนึงนะครับ ได้แล้วนำกระทะตั้งเตา ใช้ไฟกลางในการเคี่ยวให้น้ำจิ้มมีความร้อน พอร้อนแล้วให้ปรับเป็นไฟเบาเคี่ยวต่ออีกประมาณห้านาที น้ำจิ้มเราก็จะมีความห้วนแล้วก็มีความเหนียว ได้แล้วปิดไฟเติมเป็นน้ำมะนาวลงไป ตามด้วยน้ำมันงา สุดท้ายนะครับตบท้ายด้วย งาขาวคั่วนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับ ทำง่ายๆรับประกันความอร่อย เวลาจะทานท่านผู้ชมสามารถบีบน้ำมะนาวเพิ่มเติมได้ตามชอบรวมถึงกระเทียมสับแล้วก็พริกขี้หนูซอยเพิ่มเติมได้ตามชอบเลยนะครับ